สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว นาหยอดครับ นาหยอดเมล็ด งอดมาแล้วครับ ผ่านไปแล้ว10 วัน นี่ครับ ไอตอนที่หยอดก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะ ลืมเอาโทรศัพท์มา ครับ ข้าวงอกออกมาก็ หญ้าก็มีด้วยเนี่ยหญ้างอก ก็แถวก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ ก็ใช้ได้นะพอให้ข้าวงามนะ พื้นที่ประมาณ เกือบ3 ไร่ นี่ครับ หยอด ตั้งแต่วันที่ ประมาณเนี่ย ต้นเดือน นี่แหละต้นเดือนกรกฎาเนี่ย ต้นเดือนกรกฎาคม วันที่หยอด ติดครับ หนึบหนับเลยครับ ก็ งอกดีกว่าเมื่อปีที่แล้วนะ ปีที่แล้ว ไม่งามอย่างนี้นะ ปีนี้งามกว่า แต่ว่า เนี่ยหญ้าเนี่ยเยอะเลยเนี่ย ต้นหญ้าที่งอกด้วยเนี่ย ต้นฆ่าหญ้า ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว โอ้โหนี่ต้นนี้ใหญ่กว่าอีก ใหญ่กว่าข้าวอีก โอ้ไวมาก <laughs> อันนี้ จะ หั่นเยอะเลยเนี่ย หั่นเหมือนกัน แต่ก็ดีกว่าปีที่แล้วนะ ดีกว่า โอ้เลย สุดลำห้วยนู่น ที่ประมาณเกือบ3 ไร่เนาะ ใช้เมล็ดไป ก็ 3 ถังกับครึ่ง 3 ถังครึ่งนะ ปีที่แล้วก็ไม่ถึง 3 ถัง ปีนี้เยอะ เพราะว่าถี่เนี่ย แถวมันถี่ขึ้นเยอะ คืออันนี้ข้าวกข87ครับกข87ข้าวพันธุ์เตี้ย ข้าวพันธุ์เตี้ย พื้นนุ่มครับ คล้ายๆข้าวหอมมะลิ แต่ไม่ใช่ข้าวหอมครับ เป็นข้าวพันธุ์เตี้ย ครับ นี่รู้สึกสวยกว่าเมื่อปีที่แล้วเนาะ สวยกว่า ครับผม ได้วันที่ 1นะ วันที่ 1 กรกฎาเนี่ย วันนี้ก็วันที่ 13 14แล้วครับ ขึ้นงอกขึ้นมาก็ประมาณ 1 ฝ่ามือแล้วครับ ต้นที่สูงที่สุดนะ สูงที่สุดก็ 1 ฝ่ามือ เพื่อจะงอกก็มีนะ สงสัยว่ามันลงลึกไป เพื่อจะโผล่มาครับผม วันนี้ก็รีวิวนาหยอดแค่นี้ก่อนนะครับผม กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ